สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางหน้าช่องแฟนเพจรับจองรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยมาพร้อมกับความพิเศษอีกแล้วนะคะ พบกับ Ford Ranger ของยุ้ยคันนี้นะคะ Ford Ranger รุ่น XLT สี่ ประตูนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์หก สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท และก็เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่อง อาร์ ดีเซลนะคะ เติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี ยี่สิบ บี สิบ ดีเซลธรรมดา ดีเซลพรีเมียมนะคะ คันนี้เติมได้หมดเลยนะคะคันนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับคันนี้มีทั้งไฟหน้าออโต้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ อันนี้ยุ้ยเพิ่มให้กับลูกค้าของยุ้ยนะคะ ไฟมาสแตงพร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ daytime นั่นเองนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆ และหล่อหรูดูดีมากๆนะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาดูเรื่องชุดแต่งก่อนนะคะแล้วก็จะมาลอง test drive คันนี้กันว่าคันนี้มีสมรรถนะและออปชั่นอะไรที่ใส่เข้าไปกับคันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากชุดแต่งกันก่อนเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะยุติสกู๊ปนะคะ สกู๊ปทรงนี้เรียกว่าทรงสูงนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดดำด้านตรงกลางนะคะ แล้วก็ทั้งสองฝั่งของสกู๊ปนะคะ จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ติดอยู่ทั้งสองฝั่งของสกู๊ปนะคะ มาดูด้านหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ซึ่งมีไฟแบบนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี ซึ่งสว่างมากๆ โดดเด่นมากๆนะคะ สามดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวอักษรนะคะ สีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะกันชนหน้าจากเดิมที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ยุ้ยทำเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มหน้ารถให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าก็เป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านโคมไฟนะคะยุ้ยบอกแล้วว่าพิเศษมากๆนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมด้วยวงแหวนนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ เรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะยุติดซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีดำด้านมีหมุดหลอกนะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ ซีรีส์แม็กยางหล่อๆแบบนี้นะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมด้วยยาง Hankook Dynapo เอ ที ทู นะคะ ซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ คันนี้หล่อหรูมากๆนะคะ ยางก็เป็นยาง all terrain ซึ่งวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ข้อไฟยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ข้อไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ส่วนตรงที่เป็นโครเมียมอ่ะยุ้ยก็ทำเป็นสีดำด้านทุกชิ้นเลยนะคะ ครอบด้วยสีดำด้านนะคะ เริ่มจากตัวครอบแก้มสีดำด้านนะคะ ครอบกระจกสีดำด้าน ครอบมือเปิดเบ้ากันรอยสีดำด้านนะคะราวหลังคาแบบ Wildtrak นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะของตัวรถยุ้ยติดครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ แล้วก็ sport bar ทรง Wildtrak นะคะ ซึ่งหล่อหรูดูดีมากๆนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็ไฟท้ายสีดำด้านนะคะกันชนท้ายสีดำแล้วก็ที่ฝาท้ายนะคะก็มีตัวข้อมือเปิดนะคะ แล้วก็เบ้ากันรอยแล้วก็ดับท้ายสีดำด้านนะคะ แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้ายุ้ยนะคะ ฝาท้ายมีโช้คอัพซึ่งใช้งานสะดวกสบายมากๆนะคะ เรามาดูภายในรถคันนี้กันบ้างนะคะว่าคันนี้ยุ้ยทำอะไรไปบ้างนะคะ กระบะสี่ประตูนะคะ เปิดง่ายๆ แล้วก็กว้างขวางมากๆนะคะ เบาะหนังนะคะจากเดิมนะคะ จากโรงงานจากโรงงานเป็นเบาะผ้ายุ้ยก็ทำเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ แล้วก็ปักหัวหมอนคำว่า Ranger นะคะ หล่อหรูมากๆนะคะ แล้วก็ หน้าจอ Android เก้า นิ้วนะคะคันนี้ก็ใช้ดู YouTube ดูทีวีออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ในรถ Ford ทุกรุ่นนะคะ รถกระบะ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะของเราจะมีโช้คอัพนะคะ ซึ่งเวลาเปิดฝากระโปรงก็จะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในตัว Ford Ranger นะคะ สามารถ เข้ามาถามเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะคะ ทางยุ้ยมีทีมงานให้คำปรึกษากับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านไหนสนใจก็ add ไลน์นะคะด้านล่างเลยนะคะ หรือกริ๊งกลางโทรหาอยู่ได้เลยนะคะยุ้ยพร้อมให้โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าของยุ้ยทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราพร้อมกันแล้ว เราไป test drive กันเลยค่ะ ตามนี้มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Ford Ranger XLT เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ วิธีสตาร์ทคันนี้นะครับ ก็คือ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็บิดกุญแจรถจะติดขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ย เราถอดหน้าจอเดิมออกนะครับ หน้าจอเดิมจากโรงงานจะใช้ YouTube ไม่ได้นะครับ เราถอดออกแล้วคืนให้นะครับ เราติดตั้งจอใหม่เข้าไปเป็นหน้าจอ Android นะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงดูทีวีออนไลน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาติดตั้งได้เลยเหมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะครับ ความไวของหน้าจอขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต ที่เราแชร์ให้เขานะครับ นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงจาก volume เดิมได้นะครับ จากขอบจอได้หรือจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ กรณีเราขับรถคนเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ใช้ YouTube เป็นเพื่อนเดินทางได้นะครับ ถ้าเป็นคนขับแนะนำว่าอย่าดูนะฮะ ใช้วิธีฟังอย่างเดียวเพื่อเพื่อความบันเทิง ก็คือเราจะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแชร์ hotspot ให้ตัวนี้ก็คือตอนนี้เขารับสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือเราอยู่นะครับเขาถึงมีสัญญาณเล่น YouTube ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ เบื้องต้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องของเรานะครับ เดี๋ยว ตัวนี้นะครับที่รถคันนี้มีมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ จะอยู่ที่พวงมาลัยตรงตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็น หก ปุ่มตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ตัวนี้ที่เป็นเหมือนเข็มไมล์เนี่ย จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ เพื่อไม่เหยียบคันเร่ง สมมุติตอนนี้เราขับมา แปดสิบ ถนนค่อนข้างหลวม รถอยู่ห่างๆไกลๆเรา เราก็กด ซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่งยกเท้าออกจากคันเร่งเลย มันจะล็อกที่ความเร็วณขณะนั้นไว้ให้ ยกเท้าออกจากคันเร่งเลยนะครับ รอเบรกอย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ดียังไง ก็คือเวลาเราขับไป นะครับเวลาเจอฝนหรือเจอน้ำกระเด็นใส่มันปัดให้ทันทีนะครับไม่ต้องละมือไม่ต้องมาเฮ้ยตกใจพอขับขับไปน้ำกระเด็นใส่เรามันปัดออกให้เลยนะครับไฟหน้าออโต้ก็เช่นกันนะครับถ้าเปิดออโต้วิ่งเข้าผ่านฝนหรือช่วงเย็นช่วงโพเพพอแสงน้อยติดให้เองเลยนะครับตัวนี้ก็จะดีนะครับตัวนี้ก็ยังมีกระจกตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้นะครับโดยใช้เซ็นเซอร์ตัวเล็กตัวนี้เป็นตัวทำงานนะครับ เวลาคันหลังสาดไฟสูงมานะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเปลี่ยนให้กระจกบานนี้เป็นสีเขียวเพื่อไม่ให้แสงที่มันสาดเข้ามาเนี่ยจ้าจนเกินไปทำให้เราตาพร่านะครับ พอแสงไปพ้นแล้วก็จะมากระจกสีเดิมใสๆแบบปกตินะครับตอนนี้เราใช้หน้าจอดู YouTube อยู่นะครับ
อ่าไม่ใช่กระชัง
ตัวนี้ยังมีกล้องหน้ามาด้วยนะครับกล้องหน้าจะซ่อนไว้ด้านกระจกมองหลังนะครับถ้านั่งอยู่ตำแหน่งคนขับนี่จะมองไม่เห็นกล้องตัวนี้เลยนะครับ
ไฟ นะคะสีแดง สีเดียวกับตัวรถนะคะตรงนี้ก็ สีด้าน ก็ มีไฟตัดหมอก
วิธีดูนะครับวิธีดูกล้องนะครับก็คือไปหน้า home ตัวนี้ก่อน
หมอกมาติดใช้งานแล้วก็ติดไฟตัดหมอก
ตอนนี้มันทำงานอยู่นะครับกล้องทำงานอยู่พอสตาร์ทรถกล้องบันทึกทันทีนะครับ เข้าไปที่แอปเมื่อกี้นี่ทำงานทันทีโดยจะเห็นว่าสีแดงอันนี้คือตัวบันทึก นะครับตอนนี้ที่เราพูดอยู่คลิปนี้ก็ถูกบันทึกเข้าไปด้วยนะครับ วิธีกดออกจากหน้ากล้องนี้นะครับก็คือกดที่จอแล้วก็กดลูกศร ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้า YouTube ใหม่ YouTube ก็จะมาที่เดิมเมื่อกี้ที่เราค้างไว้นะครับแบบนี้ จะมาหน้าจอปกติเลยแบบนี้นะครับ
ให้
ตัวนี้นะครับ
นะคะแล้วก็ไฟหน้านะคะ
ยังเป็นพวงมาลัย
แบบนี้นะคะ
ไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น
นะคะแล้วก็มาพร้อมด้วยวงแหวนแอล
รุ่นที่ราคาเริ่มต้นเลยหรือในท็อปสุดของเราเลยที่เป็น Everest ล้านกว่าบาทนะครับ
อี ดีแบบนี้นะคะส่วนที่ไฟหน้า สีด้านหน้ามีสีใหญ่มากเลยคันนี้
น้ำหนักพวงมาลัย
ส่วนด้าน
เหมือนกัน
ข้างของตัวรถนะคะสมอก็ติดใช้งานแค่ตรงนี้สีแดงด้าน
นะครับ แทบไม่มีความต่างอะไรเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเบา
ด้านล่างก็จะเป็น
รถกระบะนะครับ
ซีรีส์แม็กยาง
สมมติเราซื้อไปบรรทุกหนักมากเลยบรรทุกเป็นตันเลยพวงมาลัยจะหนักขึ้นไหม
นะคะแม็กเป็นขอบสิบหกเป็นลายดอกไม้นะคะมาพร้อมด้วยยาง
ตัดปัญหานี้ไปได้เลยครับพวงมาลัยยังจะเบาเหมือนเดิม
เอช ซีเอ ร้อยนะคะ
นะครับยังขับง่ายเหมือนเดิมแต่พอความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นพวงมาลัยจะหนักให้หน่วงให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย
ซีรีส์ที่สองหกห้าเจ็ดสิบอาร์สิบหกนะคะยาง ยี่ห้อนี้เป็นยางออโตเรนนะคะสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ห้าพันรถนะคะ
ถ้าเราบรรทุกหนักเป็นตันไปซื้อรถมาไปบรรทุกผลไม้มาขายเนี่ย
ส่วนด้านข้างก็ติดสติ๊กเกอร์ลายสายฟ้านะคะแล้วก็ส่วนตรงที่เปิดประตูก็เป็นจอกันรอย
ไปวิ่งงานเนี่ย รถเราจะหนักไหมถ้าเราเป็นผู้หญิงเราจะขับรถคันนี้ได้ไหมตัดปัญหาไปเลยนะครับตัวนี้พวงมาลัยเบามาก
ด้าน ก็ เราคานะคะสีแพนด้า
นะครับแบบนี้นี่ขนาดรถจอดนิ่งนะครับนี่เบามากถ้าเป็นแบรนด์อื่นราคาที่แบบไม่แรงนะ
นะคะ ด้านฝาท้าย แพนด้านะคะแล้วก็
ต้องมีสองมือต้องมีโหนพวงมาลัยกันบ้างนะครับตัวนี้ไม่ต้องเลยเนี่ยใช้นิ้วเดียวเนี่ยเกี่ยวกันสบายๆเลยนะครับ
ด้านท้ายนะคะเรามีบาร์เหมือน ขอบของ Outlander นะคะ อันนี้ มีไฟเบรกตรงกระจกก็คือ
โอเคเดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่นะครับ
ซี ดี อาร์ดี
ไปในบริเวณโชว์รูมของเรานี่แหละ
แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ
นะครับ โอเค
ก็ไฟท้ายสีแพนด้านะคะ
ตอนนี้ก็เราเราก็กำลัง เล่น YouTube อยู่นะครับสมมุติถ้าเรา
ด้านท้ายของราคา
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยเลยนะครับผมเข้าเกียร์ถอยเลยผมเพิ่มแสงในห้องโดยสารหน่อย นะครับ
ด้านนะคะ
พอผมเข้า
ก็
แสงมันสะท้อนไหม
คันนะคะแล้วก็เรามาดู
โอเค พอผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ
คันนี้บ้างนะคะว่า
เกียร์ถอยยกตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วดันไปที่ตำแหน่งเกียร์ R ตรงนี้นะครับพอยกใส่เกียร์ถอยปุ๊บภาพจะตัดไปที่กล้องหลังทันทีโดยมันจะพัก
ภายในของเขา แล้วก็
YouTube ไว้
ก็ง่ายๆ
นะครับแบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับพอเราถอยหลังจนเสร็จนะครับอ่าตอนนี้เราถอยหลังนะครับ เราถอยหลังจนเสร็จนะครับพอเราเข้าเกียร์ เดินหน้าเหมือนเดิม YouTube ก็จะกลับมานะครับอันนี้ก็ ง่ายๆเลย นะครับ
ภายใน
ความชัดเจนของคลิปที่เล่นนะครับความไวอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับ ความแรงของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับที่แชร์เข้าไปให้เขานะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจากเรานั่นเองนะครับจากโทรศัพท์มือถือของเรา
ก็กุญแจ
โอเคเดี๋ยวเราลงไปด้านล่าง
L
ตรงพื้นที่ ล้างขัดเคลือบ
นะคะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้นะคะ
นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเลี้ยวนะครับไม่ว่าจะขึ้นเนินลงเนินต่างๆเนี่ยครับใช้มือเดียวควงได้เลย นะครับเพราะพวกพวงมาลัยเราเบามากแต่พวงมาลัยเบานะครับเวลาเราขับรถที่เริ่มมีความเร็วมากขึ้นนะครับพวงมาลัยจะหนักให้
เรนเจอร์รุ่นเริ่มต้น
หน่วงขึ้นให้เองนะครับในกรณีเราขับเกินร้อยนะครับกรณีเราเร่งรีบเนี่ย
ง่ายๆนะคะ
พวงมาลัย นิ่งนะครับช่วงล่างนิ่งนะครับเราจะไม่มีแบบช่วงล่างที่ล่อนไปล่อนมาพวงมาลัยเหวอเหวอทำให้เราน่ากลัวแบบเฮ้ยมันมันจะหลุดไหมไม่ไม่มีนะครับ ถ้าเราขับฟอร์ดเราจะรู้กันเลยว่าพวงมาลัยกับช่วงล่างนี่เนียบมากนะครับ นี่ครับ เราเกียร์ถอยหลัง มันก็จะตัดไอ้ตรงนั้นไว้เพื่อความปลอดภัยเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเลี้ยวมือเดียวได้สบายๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับถึงจะเป็นรถคันใหญ่ก็จริงครับแต่มันวงเลี้ยวมันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมาย นะครับขับง่าย ช่วงล่างนิ่งถ้าจะจะกำเงินไปซื้อของให้คุ้มค่า ผมแนะนำเลยครับ ซื้อ Ford นะครับเพราะว่ารถคันหนึ่งจะอยู่กับเรานานนะครับ รถหนึ่งเราคันหนึ่งเราไม่ได้ใช้แป๊บๆนะครับเราใช้กันนานเลยเราก็ต้อง เลือกซื้อของที่มันแบบมีสมรรถนะที่มันคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานหรือว่าความปลอดภัยที่เราเราได้จากรถคันนี้นะครับที่โรงงานเราติดตั้งมาไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง อะไรต่างๆนะครับตัวถังเรื่องความแข็งแรงนะครับสามารถ save เราได้นะครับเรื่องการทรงตัวการทรงตัวเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ถ้ารถทรงตัวไม่ดีนี่ก็นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยด้วย นะครับ โอเคครับขอจบคลิปการรีวิวภายในห้องโดยสารการ test รถในระยะสั้นๆเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ